สวัสดีครับ ชาว This is a Toy ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Hyperion Burn Hyperion Burn นะครับ ก็เป็น Beyblade จากเซตสนาม Limit Break ดี เอ็กซ์ จากภาค Super King นั่นเองนะครับ เป็นเซตสนามใหญ่เนาะ ในกล่องก็จะมี Beyblade สองตัว Launcher สองตัว แล้วก็สนาม หนึ่ง สนามนะครับ ก็สนามเนี่ยจะเป็นแบบ สีฟ้าๆซึ่งสนามอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อ ผมซื้อบิดแยกมานะครับผม ก็เลยจะมีแค่ตัว Beyblade มาให้ดู แล้วก็ไม่มี launcher ด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็ชื่อว่า Hyperion Burn เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนของเขาแต่ละชิ้นนะปะส่วนประกอบของ Hyperion Burn นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ชิ้นดังนี้เลยครับ ชิป Hyperion สอง นะครับ ก็มีความแตกต่างจาก Hyperion หนึ่ง อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชิป Hyperion หนึ่ง นะครับ อืม สิ่งที่แตกต่างก็คือสีพื้นหลังเนาะ แล้วก็ตัวคอนะครับ ตรงคอของของหนึ่งเนี่ยจะเป็นพลาสติก ของสองมันจะเป็นเหมือนเมทัลเหล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็หน้าตาเขาเนี่ย คล้ายๆเดิมเนาะ ไม่ได้แตกต่างจากเท่าไหร่นะครับ ตรงหน้าตานะ อันนี้จะเป็นชิป Super King ครับ Blade Burn นะครับผม ซึ่ง Blade Burn เนี่ยก็เป็น Blade ที่ไม่สามารถนำไปใช้กับ ชัสซีในภาค Super King ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถนำไปใช้กับดิสภาคเก่าๆได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ไปลองโมมาแล้วเว้ย เออ ไปลองเอาเอาเบสอันเนี้ยโมเป็นตัวหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวรอติดตามนะครับ โมมาเล่นสิบเอ็ด จะเอาเบลดอันเนี้ยไปโม อืม เดี๋ยวรอชมกันได้เลย แล้วก็ลูกเล่นของ เบส เบิร์นเนี่ย มันจะคืออันนี้ เห็นไหมมันจะมีแบบ เขี้ยวเล็กๆตรงนี้นะครับ เวลาที่เราใส่ ดิสของเขาลงไปเนี่ย มันจะทำให้ไอ้นี่กางเว้ย พอไปโดนแล้วมันจะกางแบบนี้ เห็นไหม มันจะกางได้นะครับ ไอ้ตรงน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าต้าเวแต่ว่านะครับ มันทำให้ มันหนักมาก อันเนี้ยคือมันหนัก ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เพราะว่ามันหนักหรือว่ามันใหญ่หรือว่า มัน มันด้วยเหตุผลอะไร มันถึงทำให้ balance แล้วก็สมดุลของตัวเบย์อ่ะ มัน มันคุมยากเว้ย อืม อธิบายอย่างนี้ดีดีไหม ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าอ่ะ ก็เดี๋ยวลอง ลองดูตอนที่เป็น run test จะ จะเห็นว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะเห็นแบบไหนนะ อาจจะเห็นต่าง ใครเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ไว้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย Beyblade ตัวเนี้ย มันขึ้นอยู่กับสองส่วนก็คือตัว blade แล้วก็ตัว driver ที่ทำให้มันไม่สามารถโม เป็น Beyblade ที่เก่งได้นะครับดิสโชนะครับ ซี เอช โอ เนาะดิสโชนะครับโช คล้ายๆโชแซดอะไรเงี้ย เออ แต่คือ มันเป็นเหล็กแปลกๆ เห็นปะ คือมันแบบแหว่งๆตรงเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาแหว่งเพื่อ เพื่อ เพื่อให้มันไปโดนไอ้ตรง เขี้ยวของ Blade Burn หรือเปล่าที่ทำให้ตัว Blade Burn มันกลางอะครับ เออ มันก็เป็นดีไซน์แปลกๆนะ แล้วก็เหล็กอันนี้เนี่ย มันก็ มีน้ำหนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน มันไม่สามารถเอาไปใช้กับ Super King ตัวอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ได้เคยเอาไปลองเหมือนกันว่าเหล็กอันเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้กับ ดี บี ได้หรือเปล่า เออ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ถ้าเกิดใครเคยลองเราก็บอกด้วยแล้วกันว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ แต่สังเกตจากช่วงตรงเนี้ย มันอาจจะไปใส่ ดี บี ได้ก็ได้นะ อืม ส่วนที่ผมเคยลองก็คือ เอาไปลองใช้กับตัว Helios นะครับ คือเหล็กมันสลับกันได้ Helios Volcano นะครับ มันสลับได้ แล้วก็เห็นเขาว่ากันว่านะ คือผมก็ไม่เคยลอง ก็คือมันเอาไปใส่กับ Lucifer The End ได้นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น Disc เหล็กโชนะครับผม Driver Exceed Dash นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Driver สายซิ่งเนาะสาย Attack นะครับ ซึ่ง ตอนที่เราชูลงไปเนี่ย มันก็จะไต่กับขอบสนามได้ดีนะครับ โดยที่ ของตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เขาเรียกว่าชิป X ผมไม่รู้เด็กๆเขาเรียกอ่ะเด็กๆเรียกชิป X อ่ะ เออ ผมเรียกชิป X ตามเด็กๆนะครับ โดยที่มันจะใส่อยู่ในช่องแบบนี้ คือตอนนี้ Exceed มันหมุนได้ใช่ปะนี่นะครับ มันจะหมุนได้แบบนี้นะ แต่ว่า อุ้ย ขอไป ไปแล้ววะ แล้วก็ พอเราใส่หนัดยังลนอีก ชิป X ลงไปเนี่ย มันก็จะล็อก ล็อก ไม่ใช่ล็อก ล็อก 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 เออ ล็อก นี่ ล็อกแบบนี้ ชุบ ไอ้นี่มันก็จะหมุนไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอมันใส่แล้วเนี่ย คือผมว่ามันทำให้มันห่วยลงเว้ย มันไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นอ่ะ อันนี้ไม่รู้ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว คือ มันทำให้แบบ balance ของ ตัวเบตัวเนี้ย ของตัว Hyperion Burn เนี่ย มันคุมยากมากๆ คือลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็กระแทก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  แล้วมันก็ หมดเร็ว หมดรอบเร็วมากๆ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปดู หรือใครมี trick ในการ shoot หรือในการเล่นหรือในการโมตัวนี้ให้มันแบบ มันดีกว่านี้ บอกหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักเขาดูนะครับ ว่าแต่ละชิ้นแต่ละ part เขาเนี่ยหนักเท่าไหร่ ชิ้นแรกนะครับ ชิป Hyperion ห้าจุดแปด ครับ Blade Burn ยี่สิบสี่จุดสี่ ครับ ดิชโช สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ Driver X Exceed Dash เออ หกจุดสอง กรัม ชิป X สี่จุดสาม กรัม Hyperion Burn เจ็ดสิบสองจุดสี่ กรัมครับ ก็เดี๋ยวเราไปลอง run test เจ้า Hyperion Burn กันดูดีกว่านะครับ Hyperion Burn นะครับ ก็เป็น Beyblade หมุนขวา Type Attack นั่นเองนะครับผม จริงๆอ่ะ ผมอ่ะตั้งใจดูคลิปเลยไว้ว่า จะนับแก๊กให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่กูลืมทุกรอบเลย ครั้งนี้ไม่ลืม มีกี่แก๊กเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่แก๊กนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ หนึ่ง สอง อ้าว ทำไมมันกลับมาได้สามวะ อ่ะ สามถึงสี่แก๊กแล้วกัน อืม ก็ เดี๋ยวจะมา run test ให้ดูนะครับ ซึ่งผมบอกเลยแล้วว่า มันเป็นตัวที่อายุการใช้งานสั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา เป็น combo เดิมที่อายุสั้นมาก แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะไปตีกับใครเว้ย คือให้มันไม่ตีกับขอบสนามก่อน เดี๋ยวมาดูว่าเป็นจริงไหม ผมจะชูดด้วยแรงปานกลางไปที่กลางสนามนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ แล้วดูว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ สวยอย่างเดียว ประโยชน์ไม่มี คือถ้าเกิดว่าเราชูดแรงเกินไปเนี่ย มันออกนอกสนามเลย ชูดเบาเกินไป มันก็ ก็หยุดเร็วกว่านี้ <laughs> คืออันนี้ผมชูดแบบ จึ๊กกระตุกทีเดียวอ่ะ เออ มันก็อย่างที่เห็นอ่ะ มันคุยกับข้างสนามส่วนใหญ่นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Hyperion Burns ก็จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิว Hyperion Burn Cho Xceed' Shift X นะครับ ก็เป็นชื่อเต็มๆของเขาเนาะ อืม ก็ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย